สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านพฤหัสบดีที่ 15 พฤษภาคม 2025 วันนี้Fear Index 70 จากวันนี้ 73 เรื่องแรกต้องพูดถึงข่าวที่ทุกสื่อข่าววงการคริปโตกล่าวถึง ข่าวที่ทำให้เราเห็นภาพของอนาคตเกี่ยวกับ tokenization ชัดเจนมากขึ้น ข่าวนี้นะครับ JPMorgan completes first public tokenized treasury trade in partnership with Ondo Finance and Chainlink นะ JPMorgan เนี่ยได้ทดสอบการซื้อขายพันธบัตรสหรัฐ เป็นครั้งแรกโดยใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนร่วมกับ Ondo Finance และ Chainlink นะครับ รายละเอียดข่าวเนี่ยเขาบอกว่า 14 พฤษภาคมเมื่อวานนี้ JPMorgan ดำเนินการซื้อขายพันธบัตรรัฐบาลผ่านระบบ Tokenized US Treasuries บน Public Blockchain โดยร่วมมือกับ Ondo Finance และ Chainlink ขั้นตอนคร่าวๆนะครับ ง่ายๆคือ 1. Ondo Finance ออกโทเค็นที่ชื่อ OUSG ซึ่งโทเค็นนี้คือตัวแทนของพันธบัตรรัฐบาล ถ้าเราถือโทเค็นเท่ากับเราถือพันธบัตร 2 คือ JPMorgan ใช้แพลตฟอร์มของตัวเอง แพลตฟอร์มที่ชื่อ Kinexys ในการโอนเงินผ่านระบบดิจิตอลแทนระบบธนาคารแบบดั้งเดิมนะ3คือทั้งสองเนี่ยก็ยื่นหมูยื่นแมว ฝั่งหนึ่งโอนเงิน อีกฝั่งหนึ่งโอน OUSG token ระบบเนี้ยทั้งหมดเขาเรียกว่า DVP Delivery versus Payment ภาษาชาวบ้านคือ ยื่นหมูยื่นแมวนะครับ ทีนี้การเชื่อมโยงทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดขึ้นได้เนี่ย เกิดขึ้นได้เพราะอะไร เพราะเทคโนโลยีของ Chainlink จบเนื้อประมาณนี้นะครับ สรุปง่ายๆคือทาง JPMorgan เนี่ยทำการทดสอบซื้อขายพันธบัตรรัฐบาลผ่านบล็อกเชนที่เป็น Open Source ครั้งแรก เร็วตรวจสอบได้ และใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนจากเชนที่แบบมีชื่อเสียงนะถามว่าข่าวนี้เป็นประเด็นเพราะอะไร ถ้าใครจำได้คุณเจมี่ไดมอนด์ CEO ของ JPMorgan เนี่ย แกไม่ค่อยอะไรกับโลกคริปโตเท่าไหร่ ย้อนกลับไปปี 2014 นะครับ แกบอกว่า Bitcoin ไม่มีค่า 2015 บอก Bitcoin กำลังจะตาย 2016 บอก Bitcoin ไม่มีทางไปไหนต่อ 2017 บอกผมจะไม่พูดถึง Bitcoin อีกแล้ว แต่แกก็ด่ามาเรื่อยๆ แต่ทุกวันนี้ออกโทเค็นเอง พวกเราที่เป็นคนติดตามข่าวคริปโต งงว่าสรุปคุณเจมี่ไดมอนด์เมาหรือพวกเราแฮง นะครับ ทุกวันนี้ทำทั้ง JPM Coin มีทั้ง OUSG Token มั่วไปหมด นึกภาพ CEO ศูนย์ฟอกไตบอกวันนี้ เราจะไปลงทุนกับ ขนมที่มีโซเดียมสูง และธุรกิจนาเกลือ ก็ว่ากันไป นะครับ ต่อไปมาพูดถึงอีกข่าวที่วันนี้น่าสนใจมาก ข่าวเกี่ยวกับ Blockchain Association ในสหรัฐอเมริกา Blockchain Association ในสหรัฐอเมริกาเนี่ย เป็นองค์กรที่ non-profit ไม่หวังผลประโยชน์ บทบาทสำคัญคือการพูดภาษาชาวบ้านคือล็อบบี้ให้อุตสาหกรรมคริปโต นะที่ผ่านมาเราเห็นแล้ว Blockchain Association ไปฟ้องหน่วยงาน SEC ไปต่อสู้กับ CFTC ไปสู้กับกระทรวงการคลังเรื่องภาษีคริปโตนู่นนั่นนี่ นะทีนี้ล่าสุดนะครับ มีข่าวว่า Blockchain Association เตรียมเปลี่ยน CEO เปลี่ยนเป็นคุณ Summer Mersinger หรือ Mersinger ถ้าอ่านผิดก็อ่านไม่ถูก ตรงนี้ไม่ใช่ประเด็น ประเด็นคือคุณ Summer เนี่ย ตอนนี้ เธอทำงานที่ CFTC CFTC ดูแลในเรื่องของการเทรดตลาดฟิวเจอร์สินค้าโภคภัณฑ์ เธอจะลาออกจาก CFTC 30 พฤษภาคม และวันที่ 2 มิถุนายน เธอจะไปนั่งเป็น CEO ของ Blockchain Association นะครับ เรื่องนี้เรื่องใหญ่เพราะอะไร Blockchain Association เนี่ย ถึงแม้จะจดแบบ non-profit ไม่หวังผลประโยชน์ แม้แต่บาทเดียว แต่มีรายได้มหาศาล รายได้มาจากไหน รายได้มาจาก membership ค่าสมาชิก และก็ donation การบริจาค ถามว่าใครเป็น member ใครบริจาค คำตอบคือ แทบจะทุกโปรเจกต์ใหญ่ๆ exchange ใหญ่ๆด้วยนะ Coinbase Kraken Uniswap Ripple XRP แล้วก็ยาวเป็นหางว่าวที่เป็น member และบริจาค นะครับ แล้วตอนนี้ เรากำลังจะได้บุคคลที่เคยเป็นกรรมาธิการมานั่งเป็น CEO ของ Blockchain Association เพื่อนๆลองต่อภาพ ณ วินาทีนี้ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ย มันกำลังเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ รัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์ ต้องการที่จะวางโครงสร้างพื้นฐานอุตสาหกรรมคริปโต categorize จัดหมวดหมู่ว่าเหรียญไหนอยู่ภายใต้ SEC เหรียญไหนอยู่ภายใต้ CFTC นะ และที่ผ่านมา CFTC บอกว่าอะไร Bitcoin อยู่ภายใต้ CFTC Ethereum อยู่ภายใต้ CFTC และก็อีกหลายเหรียญ ที่ชุมชนคริปโตเนี่ยอยากให้ไปอยู่กับ CFTC แต่ตอนนี้ เรามีคนที่เคย ดูแลเรื่องกฎระเบียบของ CFTC มานั่งเป็นพวกเดียวกับอุตสาหกรรมคริปโต นะครับ ตรงนี้ เป็นเหมือนกับ ทางผ่านนะหลายคนยกตัวอย่าง ประธานคนเก่าคุณเจเคตันตอนหลังมานั่งบริษัทบล็อกเชน คุณเจเคตันสมัยก่อน ไม่อนุมัติ Bitcoin Spot ETF ตอนหลังพอ BlackRock ขอ คุณเจเคตันบอกว่าอะไร ถ้าเป็นผมตอนนี้ถ้าผมยังนั่งอยู่เนี่ยผมอนุมัติแล้ว นะครับ ก็ ในโลกคริปโตเนี่ยมีวันเขียววันแดงวันที่ตลาด sideway แต่ใต้พื้นทะเลเนี่ยเพื่อน ภูเขาไฟ มันกำลังบ่มความร้อนอยู่ วันที่ภูเขาไฟระเบิดวันที่โลกทั้งโลกเกิดการ FOMO เกิดขึ้นเนี่ย วันนั้น จะเป็นวันที่เพื่อนๆในช่องหลายคน อาจจะยกนิ้วให้เจ้านายยกนิ้วให้บริษัท นิ้วที่ไม่ใช่นิ้วโป้ง เพราะนั้นอดทนรวยไปด้วยกัน วันนี้คร่าวๆประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับการอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม
Oh, wrong way. This is pretty fun. Wrong way. Hey, Lacey, back at you, help us. Well, that was pretty fun. I don't know what y'all doing.
No, it's not done yet.
Oh, no.
Don't let my mom hit the tree.
She's not gonna hit the tree. Oh, God, let me down.
Please stop, my mom.
Casey! Okay, stop, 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 stop. I can't, I know for I'm about to throw up.
Someone stop her, please.
Stop, stop, Casey, stop it, stop it.
Oh, wait, I'm about to fall off.
Okay, hold on, we're about to stop.
Can't get her. Help me. I'm about to fall off.
Stop it.
He's trying. Oh, my God, stop.